เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอบแล้วหลังถูกวิจารณ์ปมทะเลาะแม่เป็นแค่คอนเทนต์สร้างกระแสหลังเจอกระแสวิจารณ์ต่อเนื่องเกี่ยวกับปมขัดแย้งในครอบครัวระหว่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตกับคุณแม่แม่เกดล่าสุดนักร้องสาวลูกทุ่งก็ออกมาโพสต์ตอบโต้แบบชัดเจนหลังมีบางเสียงกล่าวหาว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะเป็นคอนเทนต์เรียกกระแสเจนนี่ได้แคปข้อความหนึ่งที่ตั้งข้อสงสัยในประเด็นดังกล่าวพร้อมเขียนข้อความฟาดกลับทันทีว่าขอบคุณและขอโทษทุกคนนะคะได้อ่านทั้งหมดแล้วไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้จริงๆยินดีเจอตัวเพื่อให้ดูหลักฐานพิสูจน์ความจริงที่สะสมมาตลอดเป็นสิบสิบปีได้นะคะถ้าเรื่องทั้งหมดเป็นคอนเทนต์พร้อมจ่ายเงินสดสิบล้านบาทแต่ถ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่คุณจะรับผิดชอบหนูยังไงว่ามาได้เลยค่ะข้อความดังกล่าวกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์โดยมีทั้งคนที่ออกมาปกป้องและเข้าใจความรู้สึกของเจนนี่รวมถึงบางส่วนที่ยังคงตั้งคำถามถึงรายละเอียดของความสัมพันธ์ในครอบครัวก่อนหน้านี้เจนนี่ได้โพสต์ยืนยันว่าเธอเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวมาตลอดและเคยไถ่ถอนทรัพย์สินที่แม่เคยนำไปจำนำหลายครั้งพร้อมยอมรับว่าต้องถอยออกมาเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัวเด็กแม้จะเจอมรสุมแต่เจนนี่ยังคงเดินหน้าทำงานต่อและล่าสุดในการไลฟ์สดขายของสองวันก็ปิดยอดขายรวมทะลุกว่าห้าสิบเจ็ดล้านบาทซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันถึงพลังในการทำงานและฐานแฟนคลับที่ยังเหนียวแน่น